วันนี้จะมารีวิวกระเป๋า Tory Burch ทรงหมอนขนาด 10 นิ้ว มีสายยาวมาให้ นี่จะเป็นสีนี้สายยาว จะมีตัวนี้ตรงนี้คล้องหู ก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อาจจะมี ตาของ Tory Burch เขียนไว้อยู่ Tory Burch ไปเป็นผ้า กว้างมาก ข้างในกว้าง นี่จ้ะ อันนี้ ข้างๆ อันนี้ข้างหลัง นี่ข้างๆ จะหิ้ว แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะสะพาย ก็ได้ มีสายมาให้ สายก็จะเป็นแบบนี้ สายเป็นแบบนี้ สวย รับรองไม่ผิดหวังเลย รุ่นนี้สวยมาก สวยจริง สวยจริง จุของได้เยอะมาก ใส่ power bank ได้ ใส่กระเป๋าเครื่องสำอาง ได้ แล้วก็ใส่กระเป๋าตังใบยาวได้อีก แต่อันนี้เป็นกระเป๋าตังใบ ขนาดกลาง อันนี้ใส่ สายชาร์จ เจลล้างมือ แป้ง แล้วก็ยังใส่ได้อีกเยอะมาก ยังเหลืออีกเยอะมาก สวยมากรุ่นนี้ สวยมากรุ่นนี้ ขอบอก ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็ไปหาซื้อได้ ตามร้าน ของ Tory Burch รุ่นนี้สวยมาก น่าใช้ ใส่ของได้เยอะ น้ำหนักเบา เป็นผ้า น่าจะเป็นผ้าแคทวาน น้ำหนักเบา ไม่หนัก สวย ชอบก็ไปหาดูกันนะจ๊ะเพื่อนๆ ไปจ้าจ้ะ บ๊ายบาย